เอา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับเอา
บ วันนี้จะมา
สวัสดีครับ
ทำยาปุ๋ยกันนะครับยา
ทำ หนูหยุดครับ
โบแมน
ปุ๋ย
มื้อนี้ครับพอดีพ่อไปเห็นเพีย อย่าเพิ่งเล่นมีดลูกพ่อไปเห็นเพียอยู่ต้นบักนาวหรือขากับต้นบักเขียเฮาที่เฮาปลูก
โดย
ผักก็ได้เฮาก็เลยสิเฮ็ด ยาฆ่าเพลี้ยแป้ง
ว้าใช่ยาฆ่าแป้ง
นะครับยาฆ่าเพลี้ยแป้งเนาะพี่น้องเนาะ มีอหย่างเนี่ยครับ
มีส่งน้ำ
นี่ นี่ หนึ่งน้ำประมาณห้าลิตร
แล้วก็
มี
เครื่องผงเครื่องซักผ้า
ผงซักผ้าแม่นบ่
แล้วก็มะนาว
ลูกกะมะนาว
ผงซักผ้าผมผมสิใส่
มะนาว มะนาวมะนาวมะนาว
สองช้อน
มะนาวกันนะ
มะนาว
นะครับ
มะนาวมะนาว
แล้วก็บักนาว บักนาวผมสิเอาใส่
ทำบุญทำบุญ
ประมาณ สี่ถึงห้าลูกนะครับสี่ถึงห้าลูก บาทที่นี่ ครับเฮาก็สิมาเฮ็ดกันนะครับ
โอ้โหเปิด
เอา เบิ่งวิธีการเฮ็ดก่อนอื่นเอาผงซักผ้าเทลงไปเลย
อืม ก็ไปกับไป
นิ้วกระบวน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว
มะนาว คน
เออคนคนอาบคนในผงซักผ้ามันละลายนะครับ
ก็ไปโอ้
ปกติบางคนสิเฮ็ดใส่ปอกกี้นะครับแต่ว่าสำหรับ จารย์แอ้ม ชาแนล สิเฮ็ดใส่ถังถังแบตเตอรี่เลยครับ
โอ้น้ำเนี่ย
ห้าลิตรฉีดคน คนดีๆลูกคนให้มันละลาย
นี่หอมนะ
เดี๋ยว
ขอขอฝา
เออนี่นี่เอาบีบบีบลงไป
บีบลองบีบ
โอ๊กอ่ะบีบอ่ะเอาบีบช่วยกัน
เอาเอาโตคน เอาโตคน เอาโตคน
มีน้ำบ่ลูก
คน
บักนาวเฮียนเฮา
มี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 
ใส่บักนาวครับขาเพียบักนาว
เดี๋ยวพ่อปาดอีกปาดอีกบีบออกพ่อปาดอีกบีบออก
นะครับ บ่ได้ใส่ยา นี่เด้อลูกนี่เด้อนี่เด้อ
บีบไม่ออก
โอ้มี
อ้
อันนี้
ตั้งเยอะเลยอ่ะ
าว เอาออโต้คน <laughs> นะครับ
บีบไม่ออกก็ไม่
เดี๋ยวมาเฮ็ดเบิ่งกันนะครับว่าเป็นยังไง
วันนี้มันจะ
สูตรนี้ ขาตายอีหลีนะครับ แต่อีก อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ครับเพราะว่าเพียมันมันสิมีมันสิมีเกลือหุ้ม
โอ้พ่อปาดดีๆเนี่ย บีบได้
นะครับขาวๆมันสิบ่ซึมลงไปเราต้องใส่อีกตัวหนึ่งก็คือ
นี่หา
น้ำยาล้างจานซันไล ผสมลงไปประมาณซ้อนหนึ่งนะครับซ้อนแกงหนึ่ง
ด้านหลัง คือเม็ดมันลงไปด้วย
ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับเนาะ เอา
ครับ
บาทนี้
ไอ้มันมีจานอยู่เนี่ย
บาทนี้เขาคนแล้วแล้วเขาก็มาตักใส่
ไอ้เปจานโอ้
ถังฉีดลูกตักใส่ถังฉีดอ่ะ มา ตักลงไป
ว่าไม่ชัด
เออ ตักใส่กัน
โอ้โหเปล
นี่แหละครับผมที่ใส่ตัวนี้ฉีดขาเพียเพราะว่าจะเป็นเพียแป้งเพียอ่อนหรือเพียแก่นะครับ
โอ้ เปลสวยลืมอะไร
แต่เดี๋ยวเฮาก็ยกยกเท่เลยเออกวางน้ำลูกกวางน้ำเอาใส่กวางน้ำเพราะว่ามันจะมีในบักนาว
นี่กวางเหลือโอ้โห
นะครับสูตรนี้ดีครับ ขาตายมันสิจับยั้งการการเจริญเติบโตของของเพียเพียแป้งนะครับเพราะว่าจะเป็นบักเขียบักพริก
ผู้ใดจะถืออาถือ อาถือ
นะครับหรือบักนาวนะครับ ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์จารย์แอ้ม ชาแนลนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ